สวัสดีครับวัยรุ่นทุกท่านครับผมพบกับเกม Onepiece bountyrush ครับและผมคนเดิมกับ Channel Artornative นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทุกคนรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆในส่วนของ นี่เองครับ Silver Rayleigh ราชานรกนะครับมือขวาของเจ้าแห่งโจรสลัดนะครับ ก็คือเป็นมือขวาของโกโรเจอร์นั่นเองนะครับ ในเกมตัวนี้ค่อนข้างจะโหดมากๆนะและ ของผมนะครับก็ boost 2เป็นที่เรียบร้อยเลเวล100นะครับ skill นะครับมี2ท่านะครับท่าแรกก็คือ EI ของราชานรกนะครับก็คือเป็นท่าที่ปาดไปข้างหน้านะฟันไปข้างหน้าพลังโจมตี754 cooldown 37 วินาทีนะครับ ก็ คือว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็ท่าที่2นะครับก็คือเป็นท่าแทงของราชานรกนะครับก็จะเป็นการที่แทงดาบไปข้างหน้านะครับ สองท่านี้ก็หลบยากมากๆนะผมไม่รู้นะแต่ผมเป็นคนหลบไม่เก่งก็จะหลบยากมากๆนะครับ boost ก็เป็น boost พลังโจมตีนะ โอเคนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะคุณสมบัติตัวละครนั้นคือการที่เขานะครับสามารถที่จะหลบแล้วก็ warp ไปข้างหลังได้นั่นเองนะครับ แล้วศัตรูก็จะติด stun ด้วยนะครับ โอเคนะพลังโจมตีเพิ่ม 70% 3 วินาทีด้วยเมื่อหลบพ้นเรียกได้ว่าแบบ พอเราหลบได้เนี่ยเรา combo ทีเดียวอะตายแน่นอนนะประมาณนั้นบางคนปาดทีในจังหวะที่ติด boost ด้วยหรืออะไรก็ตามหรือ ติด critical ด้วยนะครับก็น่าจะ 4-5 หมื่นเลยทีเดียวนะครับ นะครับย่น cooldown หายมึนงงฟื้นฟูพลังชีวิต 15% เมื่อ KO ศัตรูนะครับความเสียหายได้รับลดลง 30% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 50% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับโอเคนะครับมาชมกันดีกว่าว่า rank S เขาจะโหดแค่ไหน ไปเลยครับ
スネークマン。俺のお菓子はどこだい？
บิ๊กมัม2ตัว ฮึบไปเลย โอ้โหไปแย่งกัน จบแล้วชีวิต ไม่โดนนะ ไม่โดนเราหลบมากัน ปาดไปดิเรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวรอเขาใช้สายฟ้าก่อนตายไปหนึ่งนะ อะไรเคก่อน ดูนะครับ skill การหลบของผมจะเทพไหมฮึบ หลบเหรอจ๊ะหลบเหรอจ๊ะอุ้ยแทงไปก่อนโอ้โหดอกเดียว 20,000 เฮ้ย ไม่เห็น ฮึบ นี่ไงโอ้โหโดนตรงนี้คิงครับ
โอเค เป็นแชงบ้าง ปาไปดิ โอ้ผมยังโดนนะคือแบบว่าโดนง่ายมากนะ ไม่สบอารมณ์โอ้มีเอเนลด้วย โดนเลย อันแน่ หลบได้ติดบูแล้วครับโอ้อะไรแม่ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิไอเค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 โอ้ไอเคโดนครับ โอ้โดนช็อตโดนช็อต ผมว่าบิ๊กมัมเขาไม่ร้อยด้วยเนี่ย ผมก็อยากรีบตายนะจะไม่โดนตายแล้ว เหลือ55 วินาที
ขอโชว์ skill หน่อย โอ้โห ตามธงตามแล้วครับ เลลี่มาท้าเลลี่มา เขา dodge ไปแล้วเราปาดได้ สวย แทงไป ผม perfect dodge ไม่ได้เลยนะครับ โอ้ shit <laughs> จะแพ้ไปเนี่ย 1-0 สวยครับผม นะครับนี่ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาภาพที่ผม perfect dodge มาให้ดูแล้วกันนะครับหลบไปได้ perfect เลยครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมากๆ แล้วก็อัดแรงมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถ perfect dodge ได้ แล้วก็ทำการโจมตีสวนกลับเป็นการเคาน์เตอร์กลับไปเนี่ย ต้องบอกว่ามันโหดมากๆนะ มันเป็นตัวที่ผมว่ารับมือยากนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเล่นตัว EX นะฮะ หรือว่าเป็นตัวแบบถึกแค่ไหนก็ตามตัวนี้ก็ถือว่ารับมือยากมากๆนะครับ ก็ต้องถ้าเจอผมเคยเจอ 4 ตัวเลยนะ ผมแพ้ยับเยินเลยนะ คือแบบว่ามันเก่งมากๆนะครับ skill ของเขาแรงมากๆ แล้วก็ ตัวนี้ต้องใช้ skill play ในการเล่นอย่างของผมนะ เล่น ไม่ถนัดเล่นเลลี่เลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่าเล่นให้มันพลิ้วได้นะ แต่ถ้าคนผมเคยเจอ ID หนึ่งนะครับที่เขาเล่นเก่งมากๆ ผมเจอเขาทีไรเนี่ยผมแพ้ตลอดนะ แล้วเขาเป็นตัวแบกทีมเลยนะครับ โดยใช้เลลี่นะ ไม่ใช่บิ๊กมัมด้วยนะ ไม่ใช่หนวดขาเอ้ยหนวดดำนะ ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งมากๆ แต่ข้อเสียของมันชัดเจนนะครับ ก็คือตัวมันค่อนข้างบางนะ บางมากๆนะครับ ถ้าคุณใส่ defense เข้าไปก็จะช่วยในระดับหนึ่งนะ แต่ขอแค่ว่าคุณหลบเก่ง skill play คุณสูงมากๆนะครับ ที่ผมชนะมาได้เพราะว่าผมยังลง rank S บวกนะ ไม่ใช่ SS นะครับ ถ้า SS ก็ผมก็เป็นขนมเหมือนกันนะ เพราะเล่นไม่ค่อยเก่ง นะครับ ตัวนี้ผมให้ไปที่ 4 คะแนนนะครับผมเยอะมากๆนะครับ 4 คะแนนนี่ ให้เพราะว่า เอาเป็นว่าไม่ใช่เพราะการเล่นของผมนะแต่ว่าเพราะว่า ผมเคยเจอคนที่เล่นเก่งมากๆนะครับ แล้วก็รับมือยากมากๆนะครับ คือง่ายว่าผมยังงงเลยว่ามันหลบได้ตลอดเลยมันเป็นนินจาปะเนี่ย <laughs> นะครับ คนเล่นมีฮาคิหรือเปล่านะฮะเก่งมากๆนะครับ ก็ยังไงฝากไว้นะครับสำหรับเรลี่ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังอัพนะ ผมบอกเลยเลเวล 80 คุณก็สามารถไต่ rank SS ได้แล้วเหมือนกันนะ แต่ขอใส่เหรียญดีๆนะ ใส่เหรียญที่มันโหดๆนะครับ คุณก็สามารถชนะได้นะ ลด cooldown ลด cooldown พวก skill การหลบอะฮะนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็จะแนะนำกันประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า ผมจะรีวิวตัวละครอะไรอีกนะครับ ในปี 2021 นะครับ ก็มาเจอกันดีกว่านะ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
อย่าไปถอนต้นอ่อนพวกนี้สิ ยุคของเจ้าพวกนี้นะเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น